แป๊บหนึ่งเฮียรอยาลีแป๊บมาเลยเฮีย เฮียจ๋านะเฮียจ๋านะเอ้า แตกไอ้เฮียเอ้ย ยาลีครับ เรียบร้อยเฮียไม่รอดวัดสมชื่อไหมล่ะ มาดิ เรียบร้อยเฮีย นี่แค่น้ำจิ้มนะครับเฮียเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับน้องๆพี่เลวัดสุดอีกแล้วนะครับมันดูวันนี้เรากลับมากับ WarZ เซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าวัดสุดซีนะครับผมก็ชื่อเลวัดสุดด้วยนะเซิร์ฟวัดสุดเหมาะสำหรับคนวัดสุดอย่างผมนะครับผมใครว่ากูตุ๊ดกูต่อยแม่งเลยครับผมอันนี้ก็คือ เป็นท้ายโปรโมชั่นแล้วนะครับมันดูสำหรับเซตที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้ก็จะเป็นเซตมังกรนะครับผมอันนี้คือโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นก็ตามนี้เลยครับมันดูเติม50ได้2บอล ได้5บอลกับ5กล่องไอ้กล่องของกล่องพวกนี้น่าจะกากนะคนดูผมไปเปิดมาลองเปิดมาแล้วนะแบบดวงอย่างเกลือของอย่างเหี้ยอันนี้คือเซตแล้วก็ เซตที่จะเริ่มต้นก็จะเป็นเซต300นะแล้วก็ส่วนเซตที่ผมจะเล่นในคลิปก็จะเป็นเซต500นะครับผมเติม500ได้แค่เซตเดียวนะครับผม ท้ายโปรแล้วไงผมก็เลยแบบมีปัญญาจับได้สักนิดหนึ่งนะครับผมส่วนเติมพันก็จะได้502เซตนะได้304เซตนะครับผมอันนี้มีตัวละครคานิกิด้วยนะในคลิปก็คือผมได้ตัวละครคานิกินะครับผมซึ่งเป็นตัว500นะครับ อันนี้คือของสุ่มกล่องโปรโมชั่นนะเป็น ระดับเวล 7.5 เวล 8 เวล 9 อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ กิจกรรมแชร์3กลุ่มนะได้รับกาชา20กล่องนะครับผมแล้วก็ได้รับบอลกาชาเติมอีก5ลูกนะ ถ้าเติม50ก็จะได้5ลูกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าแชร์3กลุ่มก็จะได้5ลูกเหมือนกันแต่จะได้ไอบอลลูกไข่เนี่ยไปเลย20ลูกนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเซิร์ฟ WarZ วัดสุดซีนะใครจะตามเลมาเล่นก็ลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผม ตามเลวัดสุดมาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าได้อะไรนะครับผมก็ไปครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ความสนุกกันเลยดีกว่าไป
ตอนนี้โชว์โหดเลยไง โอ้ยเหี้ยทำเหี้ยอะไรดีวะ ออนซอน ทำอะไรดีวะเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อน แตกไอ้เหี้ยเอ้ย กว่าจะชนะมึงไอ้สัตว์ยังโหดเลย โอ้ย แตกสักทีไอ้สัตว์ <coughs> มาดิ
อึดเลย
มึงก็อึดไอ้สัตว์ไม่ใช่กูอะ
ห่วย ไอ้เหี้ยตัวละครเหี้ยอะไรวะ
มาดิมาดิ กูเดินเลยสัตว์
กูว่าตัวดับผันแครี่มึงไงเลยจำกูได้ปะวะ อ๋อ
มาดิ กูตัวดับฝันเซตมึง ซาดมาดิ มา โอ้ยกว่ากูจะได้คลิปไอ้ห่า มาดิ มาดิ โคตรโหดเลยเฮีย
คู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอวัดเวทเจอวัดเวท เฮีย อุ้ยอุ้ย โอ้ยไอ้เฮียยังโหดเลยสัตว์ เอาแตกอย่างงี้เฮีย เฮียแตกดีอย่างเงี้ย <coughs> ใจเย็นครับเฮียใจเย็นครับเฮียใจเย็นครับเฮีย
วัดสมชื่อหน่อยเฮ้ยพี่
อะไรนะ
วัดให้มันสมชื่อหน่อยพี่
เอาชื่อเลวสุดมาเล่นเหรอ เรียบร้อยอย่างงี้ไม่รอดวัดสมชื่อไหมล่ะหัวห้าติด อย่างเงี้ยวัดสมชื่อไหมล่ะน้อง หัวห้าติดอะครับรออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิเฮีย มาดิเฮีย โดนหน่อย มาครับเฮีย ลูกฟุกเยอะแน่เนี่ยเฮีย เรียบร้อยเฮียเฮียโดนเปิด โอ้ย
เดี๋ยวกูบอกให้มังมากับมึงเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา แค่เฮียเลยก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เนี่ยตัววิ่งไวชิบหายเลย
โอ้ย แป๊บหนึ่งเฮียรอยารีแป๊บมาเลยเฮีย เอาเฮียตายนะเฮียตายนะเอาเฮียมอบไปงี้มอบดิ นอนไปเนี้ย ไม่มอบดิเฮีย นอนทำไมเล่า